Goodnotes เวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุด มีอะไรใหม่บ้าง ไปดูกัน ในฟีเจอร์จดโน้ตนะคะ Tools Palette ก็จะหน้าตาเปลี่ยนไปมี2 layer แล้วก็มีเครื่องมือให้เลือกใช้มากอีกสิ่งที่น่าสนใจมาก
ขึ้น
ๆ นั่นก็คือ Whiteboard นั่นเองเป็น Infinite Canvas นะคะ เราสามารถเขียนลงไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดใช้ในการ
จะ
draft idea ทำ storyboard หรือว่าทำ mind mapping ก็คือสามารถ creative ได้เต็มที่เลยไม่ต้องกลัวหลงทางนะคะ
แล้ว
เพราะว่าเขาจะมี navigation bar คอยบอกตำแหน่งของเราด้วยตอนนี้นะคะ
แล้ว
Goodnotes เขา support text document มากขึ้น คือเราสามารถทำงานเอกสารในนี้ได้เลย มีเครื่องมือให้ครบก็คือครบจบในที่เดียวแล้วยังมี
แล้ว
Goodnotes AI เข้ามา support ทุก document type สามารถใช้
สาม
AI ในแอป Goodnotes ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการถามตอบให้ generate หรือว่า create design ต่างๆตัวช่วยที่ดีของทั้งวัยเรียนและวัยทำงานและยังมีฟีเจอร์
เป็น และ
Record and Summarize นะคะ ก็คือให้อัดเสียงแล้วเขาก็จะถอดคำพูดหรือว่าทำสรุปออกมาได้เลย จะใช้สรุป lecture หรือว่าทำ meeting note ก็คือได้เลยตอนนี้เราสามารถทำงานร่วมกันแบบ
แล้ว
real time บน Goodnotes ได้แล้วนะคะสำหรับคนที่ใช้
สำ
Goodnotes Pro สามารถแชร์ document แล้วก็ทำงานร่วมกันได้แบบ seamless ยังไม่จบค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากลองใช้นะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกด้วย เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ กดไลค์คลิปนี้ พร้อมกับคอมเมนต์ว่าชอบฟีเจอร์ไหนใน Goodnotes หรือว่าอยากลองใช้ฟีเจอร์ไหนที่อัปเดตมาใหม่ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ลุ้นรับ Goodnotes Pro 10 รางวัลได้เลย ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ